อยอดวิวกางได้อยอดวิวแต่กับเได้ความน่าเชื่อถือเนาะคือเราไปถ่ายชูมือนี่พี่น้องเนาะทั้งถ่ายกับวิวอาจจะบ่ฮอดล่อไฮอดพันแต่ว่าเพิ่นก็นเห็นเนาะว่า,วาเฮาตั้งใจหรือเนาะผู้เพิ่นส้มผู้เพิ่นเบิ่งถึงว่าคนที่เบิ่งหน่อยก็ตามแต่ว่าเพิ่นเห็นความตั้งใจของเฮาอะนะว่าเฮานี่พันยาง สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องกันเบิดสุสุขสุคนพี่น้องเนาะเบิดสุหมงสุบอนพี่น้องเอ้โอ้ยยังรถมือนี้เบลลี่ก็อยู่ทงนาพี่น้องเนาะบอไดไปทั้งไทยไหมมาหน้าพี่น้องเลยเนาะอันมือนี้เบลลี่ได้ยินข่าวเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นคลิปทางลูกแก้วเพิ่นได้ว่าว่าอันชาวเต็งอ่อนสิได้เงินสิได้เงินอันร้อยกว่าล้านจากอัน นั่นนะค่พะพอถอดุนทรนนะเดฟพี่น้องเงินพรอถรดสุนทอน่ะก็คือมีโอกาสที่ได้เฮ็ดบุญแล้วถ้าได้ความจริงได้พี่น้องเเนะาะแตเบกรบพระท่านได้เข้าไปถามเพิ่นวา่าจะเฮ็ดบุญย่ำได้เพราะว่าความตั้งใจเนาะพี่น้องก็จะอเอากับจะอันบูชาเอาของบุญน,น้าตั้งให้แล้วกองนึงเพอเขาว่าตอนเราตายเดฟพี่น้องเขาได้ว่าแล้วเขาก็อยากอันเฮ็ดให้มันตามเขาเว่าเขาเองเนาะ เขากบบระบอได้โบอยากพิชกำเบาก็อยากทาเพิ่นเฮ็ดบุญเนากับสีเฮ็ดตามจุดประสงค์ของเขาผู้ใหญ่ยยใจดีเพิ่นก็ให้เฮ็ดเนะาะก็คือทาเพิ่นได้เงินอิลีเนาะแล้วเบอรลีสิส่งถามว่าเพิ่นจะได้เงินหรือเปล่าเดี๋ยสที่ชาวไปถามว่าแล้วเราให้เพิ่นชุนน่มไอชุ่มน่องเฮ็ดเบอรลีอยากให้เพิ่นเฮ็ดแบบไวๆเป็นอย่างที่ว่าเฮ็ดแบบไวๆคันปลางเงินไวเนาะเงินจะเบิดก้อนพี่นเนาะเนาะ เงินเบิดก้อนแล้วมันจะบ่ได้เฮ็ดบุญน,นะนะเบอรลีก,ก็เลยว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดไวไวเฮาก็รอเบิ่งก่อนว่าเพิน่นสิได้แทบ้บนะเอาเฮาก็ยังบ่ได้มั่นใจ100%ว่าเพิน่นสิได้แทบ้บ่เพราะาเฮได้ยินเมื่อวานนี้เฮาเห็นคลิปเมื่อวานนี้เนะก็าทางเพิ่นโทรลงไปคุยเรื่องเงินนะแล้วก็คุยโทรลงไปเอาเงินนะเพิน่นบอกนะเนาะเฮาก็เลยดีใจดำ เราก็บ่ได้ค่อยทายอันชาวเดงออ่อนกระโดโดโดนแด้วพี่น้องเนาะเป็นอยังจังว่าบ่ได้บ่ไดี้ทายเพราะว่าอันเราบ่ได้บ่อันนั่นพนี่น้องเนาะบ่ทา่านได้เงินกาเรามีเงินเดือนพอถ้าสุนทรอยู่เดือนละประมาณล้านสองล้านนี่แหละแต่ละเดือนได้ทุกเดือนก่อนสิได้เงินส่วนนี้นะเพิ่นให้เงินอยู่พี่น้องเนาะทั้งอันนั้นเพิ่นก็ให้เงินอยู่ดิ ทางหน่วยงานเพิ่นให้เงินอยู่บ่ิษันซะเฮาก็เลยบ่ได้ค่อยเข้าไปไายเราได้กับพอ่อได้ซื้อข้าวซื้ออยู่ซื้อกินซื้อลูกเราเดือนละล้านสล้านกับมันก็น่าจะพอมันประหยัดจ่าย่าอ้อยนจะยังเนาะพี่น้องเนาะจุดประสงค์ของเฮาก็คือต้องการสิเฮ็ดบุญในส่วนของเฮานะน้ำปูเท่าสุนท้อนฮะน้อยไปน่อยเนาะนี่ก็มาแจ้ง FC ไว้ยัน FC ลืมเนาะเจ้าหนุ่งเอฟซว่าว่าเบาลิลืมว่าสิเฮ็ดบุญน้ำปูเท่าสุนทน้ เฮ็ดก็เฮ็ดในส่วนของเฮานั่นแหละพี่น้องเนาะสบูชาของบุญในวัดนกองหนึ่งกองหนึ่งมันก็สีได้พี่น้องเนาะสี่ห้าแสนหรือว่าตางหนึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละขอดําเพลินมาบูชามาเลยมาตั้งเลยกห้ผู้บ่าวผู้สูงอายุกองอายกองน้องเพิ่นเกิน่าจะเป็นกองหนึ่งหรือสองกองก็บ่แน่ใจเนาะบางบางเทือกที่เอากองหนึ่งตังหากให้พระเท่าสุนทรหรือว่าสีเฮ็ดรัวมกับผู้ใหญ่ใจดีถามลายถ้าสมมุิว่าเขาเขาอันนั้นเฮ็ดหลายแล้วเขาก็สิ อันนั้นแล้วพี่น้องเนาะสิเอากล่องนึงกับปู่ใหญ่เจดีค่ะว่าปู่ใหญ่เจดีเพิ่นว่าจะเอาต่งหาก็สิเอาต่งหาให้เพิ่นเนาะคือน้องอันนี้ก็ได้อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดมื้อใดได้พี่น้องเนาะแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าได้เงินเบิ่งเบาสิโทเบิ่งเช้าแต่ออนาได้เงิน พังน้ำกันเ้ยพี่น้องเนาะสาวแต่งออนสบายดีเ,เป็นอะไรได้ระบอร้อเงินได้ระบอร้อเงินนะ่ะอ้าวาใช้ดิเงนินในคลิปว่าเขาเอาไปใช้แต่งเงิน,นวะพี่ไน้ยยังไปไม่น,นี้เกิเขาแกนชื่อ มอบชิดอ่ะเขาเกียนมอบ,บ,บชิดวัตถุวัใช่นั่งคอบบนั่งอ่อนแบบบริชัยลงเขาเอินลงไปมอนะือฉ่ำเลยเออ,ขอ,อ,อ,นะขอ,อเขาอันนั้นเขาอันเอินลงไปมอบชิดอีย่างจักอย่างนะบอธ่นไดโบทันได้รีบอหรือเจ้าตัวไข่ยังไม่ทันได เพื่อนกับนุ่นบอว่านี่เพื่อนกำหนดอยู่บ่เพื่อนมีมือกำหนดชื่อจะชื่อชื่อจะว่าชื่ออ่อนมาเข้าเขียนมันจะยืนน่งคอมหรือมันว่าเถื่อเว้ยเอาเงินเดือนมาไหนก็บเขาบาได้ช่ำเออแล้เขาเอื้อนลงไปมือจ้าเนี่ยให้เขียนหมอบสิบหมอบไม้ไผ่ล่ะหมอบไม้เจ้าหนูบอหมอบแบบนี้นี่ลูก ไม่ชืช่อไม่ได้ใช้ชื่อเมียไม่ใช่ชื่อนางคอมป่ะนางคอมน่ะไพนนางคอมก็แล้วเขาเขียนเขียนพิษบ่เขาถือมันไม่ได้ใช่ใช่นางอ่อนค่ะมันก็ไม่ได้เลยเงินมนะัน่ะเจ้าเขียนพิษบ่จ้ะแล้วอันมือได้ใช่สิได้เพื่อนบ่ได้บอกว่า ยังไม่ได้บอกยังมวยกับนุ่นอีกโอ้ยแต่วันนี่ออกชินเลยทำไปเหยื่อวางไปเอาเงินเดือนไปแล้วชินเลยยังยังแสดงว่าว่าจะได้แต่ก็ยังบ่ได้เนาะลงไปแก้อันชื่อเนาะยังแล้วเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้นัดบ่ได้ให้พอยจะแจกเราเลยยังแจกเราอยู่โอ้ยมันทำยังไม่ได้ เอออยู่บ้านเจ้ามีคนเสียบ่นะก้อยกายไปอยู่บ้านเจ้าเป็นเห็ดบุญบ่อยู่ฮะแอมทางนะเป็นได้ทานหมอนะจะไปเยี่ยมแล้วจูบอค่อยไม่ได้ไปคือว่าน่าอดแล้วคือว่าอะไรไม่เรียกไหนคนลินทุ่ยใช่หรือเปล่ะแม่บอกโทรว่าได้หรเออค่อยโทรถามเบิ้งถ้าถ้าได้ก็อยากอัน ข่อยสิถามว่าได้หรือบ่นะข่อยอยากมั่นใจกันได้กันบ่ถ้เจ้าแจกนะฮะ้เจ้าบอกข่อยแน่ข่อยก็สิไปหัวน้ำดิ่อยเคยว่าไว้นะโดยบอกแล้วในก็ทำน้องกุจาว่าให้น้องกุจ่าทำผัวเผลทำยาผลจะเอาเงินถามเงินไปยังลึกตัวหาพันในเรื่องบบง่ว่าจะชอกไหวหรือเปล่มันแจกไว้ยังมัมัได้ง่วะวะ Hoa oh, hai phần sau mua hai bên bao đôi đôi, đôi. À, rồi, rồi. À, ok mình borai đây cả đai bay ok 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 บอลลี่ว่าด้ใชได้เนาะแต่ลงไปแก้ซื้อไในกินช่างแก้วว่าในคลิปเดี๋ยวพี่น้องคลิปของน้องพัดชัยเนาะเลาก็เลยอันนั่นเบิง้งเลาก็เลยถามเบื้องไป้ลยเนาะเขาถามเบิงบ้งแบบนี้ว่าได้บอลเขาจะขึ้นจากแจกโซอัน,นน้ำน้องพี่น้องเนาะยยานเอฟซีลืมปรชันซะสมมติวันนี้บอลลี่ก็ไม่ได้คอยลงคลิปเดี๋ยวพี่น้องเนาะทานหมอก็ไม่ได้ไปไทายว่าดันได้ไปถ่ายน้ำเพิ่ม ไปเช้านี้ก็ว่าสิแวะกัมันบดีแวะนี่แหละมันเฝ้าแน่ก็เลยเขาก็เลยบดีแวะเฝ้าก็บบดีแม่แนวกีลรถไฟพี่น้องเขาเฝ้ามาเนาะเฝ้ามางัวูน้ำไฮน้ำงัวกินก็เลยบดีแวะเพิ่นเนาะบดีแวะท่านหมอกระบบาบัดแหละเพิ่นไปเยี่ยมอยู่ด็อกจ่ด็อกเหรเนาะบาบัดเพิ่นไปเยี่ยมอยู่ท่านหมอกระฮะพี่น้องเนาะ คือสมื่อนี่เป็นยังเบาลี่คือบไปถ่ายคลิปตามกระแสตามกระแสที่ว่าเคสดังๆต่างๆนะพี่น้องเนาะตะกี้เบาลี่ก็เคยไปอยู่ไดถ่ายตามกระแสตามกระแสคนคนอันแบบว่าดังๆแล้วนะทีทีมงานใหญ่ๆเพิ่นไปนะเขาก็ตะกี้เขาก็ไปไปน้ำเพิ่นนะไปถ่ายน้ำเพิ่นลองควันเพิ่นพัชชันซัก เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ค่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเขาขึ้นไปขึ้นมาแบบมันแบบว่าเขาไปเขาก็ไม่ได้ซอยอย่างเด้เขาไม่ได้ซอยอย่างในแมน่นยุ่งเขาได้อยอดวิวแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซอยอย่างเพิ่นเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ของเขาเขาถ่ายอันคนที่เพิ่นทุกอย่างแล้วบุ๊มมี่ไปสนใจแลนน้วก็ยอดวิวน้อยแต่ว่ากัาผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมสีซอยกบบนี้พี่น้องแบบเช่นคือเขาถ่ายคนแถาตู้สเสวยบอตู้แพทย์ตู้อีฉังบอกอะ ผู้สีเพิ่นสีซอยเขาก็มีเด้เนาะก็เลยให้เหตุในเขานี่ขึ้นไปขึ้นมาเขาก็ไม่ได้คอยอยากไปตามกระแสบันไดถึงว่าที่อยากได้ยอดวิวก็อยากได้กุคนพี่น้องเนาะแต่ว่าเขากับฟับงทเทธอเขาไปกับพอดีเก,กะกะเพิ่นถ่ายชื่อนะเขาก็เลยเลือกสตบวไปที่คั้วใช่เขาก็ากอยู่ในจุดของเขามุมของเขา,แล,าแล้วก็เขาก็บไม่ได้ไปก้าวไกลเพิ่นก้าวไกลผู้ใดก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องว่าที่ได้ยอดวิวหลายเรื่องยอดวิวหน่อยก็อย่าเถาะพี่น้องเลยเนาะ เขาดิ่งแหลนหาหย่อดวิวถอดไดเขายิ่งบ่เป็นตัวของเขาเองมันแห่งลำบากเป็น้องเเนาะคือบอกลิว่าแล้วการเขาวิ่งหาตั้งแต่ยอดวิวกันได้ยอดวิวแต่กับบ่ได้ความน่าเชื่อถือเนาะคือเขาไปถ่ายชูมือนี่พี่น้องเนาะทั้งถ่ายกับวิวอาจจะบ่ฮอดร่อยฮ่อนพันแต่ว่าเพิ่นก็เห็นเขาว่าเขาตั้งใจอีหลีพี่น้องผู้เพิ่นส้มผู้เพิ่นเบิ่งถึงว่าคนที่เบิ่งนหน่อยก็ตาม แต่ว่าเพื่อนเห็นความตั้งใจของเฮ้านะว่าเฮ้านี่พัาญ,ญามแล้วถึงว่ามันสีบดมีคนเบ่งกระตาแต่มีบ้างที่เขาไปถ่ายแบบเคสท,ที่มันด่ามากแบบคือใหญ่เพ้นหรือเ,อเพ้นนี่เขาก็ไปถ่ายบ้างเคสท,ที่มันด่ามากเพราะว่าเป็นยังไปถ่ายเคสดอามาอยากให้มันดึงกันขึ้นนะเราจากอันอให้มันดึงที่ว่าคนเขาไปถ่ายคนทุมยางอยาให้มันดึงกันขึ้น เนาะบได้มีเจตนาจีบบุฟังความเอฟซีดอกพี่น้องเนาะนั่นก็ได้พังพังความเอฟซีก็กพ,พ,กพังอยู่ดอกแต่ว่าบางเทืีเขาก็ได้ไปทายเคสดราม,ามา่าบ้างั่วแน่ดีแน่ปนกันพี่น้องคนน่ะด้วยความที่ท,า,ทายตั้งแต่คนณถูกคนณแย่ทายแต่ความดีจนะะ,ะดีนะกับเบล็กบึ้งกนไดด้ยูทูบบดันให้าทายไดดราม่าเพิ่มเลยยูทูบกระดันในเขาเนี่คนส่วนมากพี่น้องเนาะสิ่งที่บ่มาก จริงคือบอกมาผัดเข้าไปเบิง้งเี่น้องเนาะคนนี้เข้าไปเพื่อด่าดิมีเี่น้องแบบนั้นก็เลยอันเบาลิก,ก็เลยอันนั้นเนาะเ uh huh. บอลอรี่ก,ก็เลยเลือกที่สิบูไปอะนะเลือกที่สิบูไปท่ายแบบกระแส อันใดพี่น้องเอ๋ยเนาะเลือกที่โบไปตามกระแสปันไดในเมื่อกระแสก็ได้จะหยอดวิวเนาะแต่ว่าโบได้อันความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นจ้า FC กับซีคอมเมนต์ว่าเฮาเล่นตามหลังแต่เห็นตามหลังผู้น,นั้นผู้นี้อีกพี่น้องเนาะสู้เฮาอยู่ในจุดของเฮาเองเฮาอันเดินคนเดียวเพราะฉั้นจ้าเดินคนเดียว คือจะมือนี่เบาลีเวลาเบาลีไปชนมากเบลลี่ได้ไปกระมู่นะเป็นยังกับเรไปกระมู่นะเบลลี่เนาะเขาเวลาเขาไปแต่ละเขตแต่ละเขตนะเขาไปแล้วมันบ่มียอดวิวหรือฮะก็เอาชิ่วนมูอไปเพราะดีมูอผมอยากไปนะมันมียอดวิวเดี๋ยวผมไม่ไปอยากไปแต่มียอดวิวเนาะพี่น้อเรานริเวณเบลลี่เพราะว่าเป็นยูทูปนี่แต่ไซน์ยอดวิวพอได้เงินพอได้เงินว่าชื่อนมให้ลูกนะ อัานมูไปนะมูไปน้ำได้แต่ละเทธอนึงแล้วเพราะว่าไปไป,ไปแต่ละเคสกับเขาบ่ได้การันตีว่าเขาสิมีการซอยหรือบอ่เขาบ่ได้การันตีเด้มามามาลูกมาอื้นพี่น้องเลยเนาะนั่งเมาวอินไปมาพัดนี่แหละี่น้องเลยเนาะมันคือมานี่แล้วนี่ไปหาแต่พอตู้แพทย์แล้วก็แล่นมางัวน้ำกินแล้วมันก็ อากาศนอนในผ้าลูกมะลินอยู่นะก็เลยไม่ได้ไปใสอีกพี่นอนนอนมืออื่นแล้วเพื่อจึงทิ่ได้ไปอีกเธอหนึง่งก็จึงคิ่ได้เดินนาอีกเนาะมือน,นี้มันโบกานได้เนาะกันไปกันมันเริ่มคำแล้วเลยมันสองโมงละสองโมงแล้วมันไปฮะมันจะพอดีคำพอดีมันคำแล้วมันอะ,ระ,ระนรนไรนะบ้านี้พี่นองเลยมาด้ใสลูก Gắp đi, gắp đi. Đấy ơi. Nhà ngoài nó phô đứ. Chỗ này mèo mà đấy, thì ngủ quay mà đấy. Thì ừ. con coi Má đi, má đang làm phò này Thế đây đấy, phò sòn vào đây là Ba con, ba con làm phò sòn về đây bà đi con lúc Nộp phòm, nộp phòm Nàng lông là nộp, đi Kết phò đi, เพ่อสบายดีแม่ไปใช่ไม่รู้เบ่งป้าไหมนะมันนี่พอถ่ายคลิปแล้วก็นนี่ลุงมาบ่มาบักกี้มานำพ่อลุงลุงนี่เนี่ขาเหินลูกรู้ใส่หูกอยู่กับเบื้องุ้ยนี่คือบะไรตีมัน ขับปูทูมาไปลูกชายพี่น้องสามปีครับสองเดือนสามปีครับสองเดือนเปิดซีสามเดือนแล้วล่ะเดือนที่สามกำลังยางครับแต่ว่าลูกด้ลูกยืนให้เอฟซีบ้างเดี๋ลูกยืนให้พี่น้องบึ้งเดี๋ยวอ๋อจะเป็นบบาแล้วนี่ใช้หั่มนะบิ้งบ่อยากได้แล้วบิ้งบ่หำบ่เบิมเอาไว้ให้เอาไว้ยังเอาไว้ให้วก็ ใบเงี้ยวเลยวะใบเงี้ยวลูกชายผู้เดียวเท่านี้พี่น้องเนาะพูดแหละเบาลี่ว่านะขั้นขึ้นจากได้อีกประมาณอีกเล้วใหญ่เป็นบ้าอีกแล้วแล้วชิปปี้บูนาจะขึ้นจากได้อีกเพราะเฮเลี้ยงผู้เดียวนี่เขาก็อันนั้นพอแห้งแล้วนะพี่น้องเนาะชื่อนมชื่อจูจังอะใดหลายอย่างแต่พืชแต่พืชเขากับผูได้อันนั้นได้พี่น้องเนาะเบิ้งพอที่ตีไก่นี่ อ้ออออาวไปริมอยู่ไปวันนี้ไปเีื่อก้ไปริมยู่ทั้งนั้นเออพอที่ถ่ายคลิปต่อยมาแล้วๆๆลูกก็มาชอบ <ๆๆ S 1> อ้าพี่น้องเนาะๆๆๆก็ตามนั่นแหละพี่น้องเนาะในการอันการที่ว่าเขาสีแจก๊กมาตัายุนทอดก็บ่าดแตงแต่พี่น้องเพิ่นแล้วก็บ่าดขวมเล็กๆน้อยๆตามที่เขาจุดป,ประสงค์ของเขาถ้าเขาเว้าแล้วเขา,าบริเ็ดมันกับคิปคำว้าเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้เชื่อถือต่อไปก็ได้ เอาก็เลยชีพกันเพื่อนทำชุดไม่เสียเนาะอยากให้เราได้ไปพุดไปเกิดนี่แหละโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี่บริการสีคอตัวก่อนเด้อพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะจังได้ากดารพ,พี่พาดประกันนะก็ต้องขอโทษขอให้หลายๆเด้อพี่น้องเนาะอะไ้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านความเจ็บอย่าได้ความไข,ข่ยามีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องอีทู่ทูทู่อีทูที่สบายดียดนะลูกมาสบายดีก่อนเร็ว นี่กองก้อยมาแล้วได้ฮะสบายดีก่อนขยันกองก้อยนะป้าไหมเออแล้วพอจะให้แล้วนี่มามาสบายดีก่อนสั้นพอบอยยิโวลได้บัดมือสบายดีเหรอสบายดีสบายดีพ่อสอนได้แล้วสบายดีไหมสบายดีสบายดีถือกันบอยพี่น้องบ๊ายบายลูกบายบายก่อน บายบายโอเคสบายดีพี่ร้องไกรเจพี่ร้อง